โอ้โหลายใน ดูลายข้างในดิ โอ้โหรอยตุ๊ตู่เต็มตัวเลย เอาโทรศัพท์เปิดแสงไฟหน่อย โทรศัพท์เปิดแสงไฟหน่อย อยากดูเม็ดนี้อย่างรอยตุ๊ตู่เต็มเลยนี่ นี่รอยเล็บจิกอ่ะเขาเรียกรอยตุ๊ตู่ นี่โอ้โหคลาสสิกเลยรอยตุ๊ตู่เต็มเม็ดเลย รอยตุ๊ตู่เต็มเม็ดเลย โอ้ยติด นี่เพื่อน ข้างในส้มเลยนะ นะแต่ลายได้นะ ลาย ผมว่า หาอะไรมาทำอยู่เรื่อยให้เพื่อนๆได้เห็น โอ้รอยตุ๊ตู่ ลายคาดดำสวยๆรอยตุ๊ตู่เต็มตัวเลยครับ สวยเลยครับ
ค่าโทรศัพท์
อะไรไม่ใช่
ค่ายืมโทรศัพท์
ฮะ
ค่ายืมโทรศัพท์
ค่ายืมโทรศัพท์คืออะไรอ่ะ อ๋อคิดค่ายืมด้วย โอ้โหก็ต้องบวกเพิ่มเลยคิดค่ายืมเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวต้องบวกเข้าไปในเม็ดนี้อ่ะ เก็บค่าไฟด้วยค่าไฟที่ส่องเมื่อกี้
แบตเตอรี่มันจะเสื่อม
อ๋อ เก็บค่าไฟด้วยอ่ะ มีรอยตุ๊ตู่นะครับที่เม็ดสวยนะครับ อ่ะเม็ดนี้แบ่งไป